เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้ฮะเราก็มาอยู่ในเกม Pocket Ants อีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้ผมมีกิจกรรมที่จะกำลังเกิดขึ้นนะครับมาอัปเดตให้คุณผู้ชม ดูให้คุณผู้ชมรับรู้ข่าวสารกิจกรรมในเกมมดที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับผม นั่นก็คือกิจกรรมในการนำแมลงตัวเก่านะครับผมที่เคยมีในเกมกลับมาแจกใหม่อีกครั้งก็คือแมลงระดับ special ตัวนี้ที่จะเอามาแจกใหม่มันก็คือ Ghost Mantis นั่นเอง ซึ่ง Ghost Mantis เนี่ยเคยโผล่มาในกิจกรรมฮาโลวีนปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็ไม่โผล่มาอีกในปีนี้เลยนะครับผมก็ปีนี้จะกลายเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรวะ แมงปอเป็นแมงปอผีแทนในกิจกรรมในปีนี้นะสำหรับคนที่รอ Ghost Mantis แบบว่าปีนี้มันจะมาหรือเปล่าหน้าอะไรเงี้ยก็เลยผิดหวังกันไป แต่ว่าตอนนี้นะครับเขามีกิจกรรมที่จะเอา Ghost Mantis กลับมาแจกอีกครั้งนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดกิจกรรมให้ฟังว่ามีอะไรบ้างครับผม ในรายละเอียดกิจกรรมก็จะมีดังนี้ครับผมได้โพสต์โดยแอดมินกลุ่มของเราคือน้องปิกกี้นั่นเองน้องปิกกี้ก็เอารายละเอียดกิจกรรมเนี่ยมาโพสต์ไว้ในกลุ่มนะฮะกิจกรรม Ghost Mantis กำลังจะมาใน Pocket Ants นะครับผมวันที่ 26 พฤษภาเอ้ยไม่ใช่พฤศจิกายนนะครับผมตั้งแต่ 7 โมงนะครับผมถึงวันที่ 29 นะครับผมตอน 7 โมงก็คือเริ่ม 26 7 โมงหมด 29 7 โมงนั่นแหละรายละเอียดกิจกรรมจะมีดังนี้นะฮะ เก็บแต้มกิจกรรมให้ครบเพื่อเรียก Ghost Mantis โดยมีวิธีการเก็บแต้มดังนี้นะฮะ หนึ่งเลยนะครับผมกำจัดรังมดแดงเราก็จะได้แต้มในการเอามา summon ของ Ghost Mantis นะครับผม2ก็คือเก็บน้ำผึ้งจากการฟาร์มเพลี้ยนะฮะแล้วก็3เก็บลูก acorn ก็จะได้แต้มด้วยแล้วก็4นะครับผมเก็บฟีโรโมนจากการต่อสู้แล้วก็5ครับสุดท้ายคือดูโฆษณา <coughs> โอ้ยดูโฆษณานั่นเองนะฮะปลอนะครับผมในกิจกรรมครั้งนี้จะสามารถเรียก Ghost Mantis กี่ตัวก็ได้ใน1วันเย็ดเคแสดงว่ากิจกรรมครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะปล่อยฟรีมากๆสำหรับคนที่ขยันเล่นสำหรับคนที่อยากมี Ghost Mantis 4ดาวอะไรเงี้ยก็คือ ถ้าเราขยันเก็บแต้มเราจะมี Ghost Mantis 4ดาวได้ง่ายๆเลยในกิจกรรมครั้งนี้นะฮะ เพราะว่านะครับผมในกิจกรรมที่แจกแมลง special ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะจำกัดแค่วันละ2ตัวเท่านั้นเองแต่ว่าในกิจกรรมนี้เขาไม่จำกัดเลยนะครับคือ1วันเนี่ยถ้าคุณอยากจะเรียกกี่ตัวก็ได้ขอแค่คุณมีปัญญาเก็บแต้มให้เต็มแล้วก็เรียกมาเหอะนะจะกี่ตัวกี่ตัวคุณก็เรียกมานะครับผมแมลง special ในครั้งนี้ก็เป็น Ghost Mantis นะฮะเป็นตัวเดิมนะครับเขาก็เอากลับมาสงสัยมีคนผิดหวังนะฮะมีคนผิดหวังจากกิจกรรมฮาโลวีนรอบที่แล้วว่าเฮ้ย อยากได้ Ghost Mantis อีกอ่ะโอ้แต่ไม่มาเลยอ่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าได้แมงปอมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเป็น เป็น special ที่ค่อนข้างดีนะสำหรับแมงปอแต่ว่าคราวนี้เขาก็เอาGhost Mantis กลับมาแจกอีกผมว่าน่าจะเหมาะกับมือใหม่นะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับต้องการที่จะเก็บแมลงเก่งๆมาเล่นนะครับผมอันนี้ก็ได้นะ Ghost Mantis ก็เป็นอะไรที่สามารถเล่นได้แหละแต่ว่าผมมองว่า Ghost Mantis เนี่ยในแมลง special ที่เน้นโจมตีเร็วนะครับผมในบรรดา special ที่เน้นโจมตีเร็วที่ไม่ใช่แมงปอนะ มีตัวอะไรบ้างไหม Spider คริสต์มาสแล้วก็อะไรอีกวะ <laughs> เดี๋ยวผมก็นึกไม่ออก Spider คริสต์มาสหนึ่งแล้วมันมีตัวอะไรอีกวะที่ตีเร็วๆแล้วก็ไอ Tiger Bee special ครับผม แล้วก็มี Ghost Mantis ไอ้3ตัวเนี้ยจะเป็นแมลงที่อยู่ในประเภทเดียวกันนะครับก็คือค่า status มันเนี่ย คล้ายๆกันหมดทุกอย่างเลยแต่ตัวที่อ่อนที่สุดผมให้เป็น Ghost Mantis นะผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ status ค่อนข้างที่จะอ่อนสุดเลยในบรรดา3ตัวนี้ในแมลงที่เน้นโจมตีรวดเร็วนะครับผม Ghost Mantis ก็เป็นแมลงที่ ผมคิดว่าอ่อนที่สุดเลยเพราะว่าค่า status มัน โดยรวมแล้วเนี่ยต่ำกว่าเพื่อนนะครับผมเขาก็เลยเอามาแจกอีกแล้วมั้งเนาะแบบเผื่อคน เผื่อมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบโหไปสู้กับคนที่เล่นมานานๆไม่ได้มีแมลงกิจกรรมทุกกิจกรรมเลยอะไรเงี้ยใครจะไปสู้ได้วะเขาก็เลยแบบเอามาทำการแจกมือใหม่ก็ Ghost Mantis ผมเคยทำคลิปไว้แล้วเมื่อนานมาแล้วอันนี้ก็จะเป็น วิดีโอจากคลิปเก่าของผมนะครับที่ผมเอามา rerun ให้เพื่อนๆดูก็จะตัวประมาณนี้ส่วนค่า status ของมันก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูอีกทีนึงนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเราตอนนี้ผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย